กราบสวัสดีท่านผู้ชม ชาวเกมเมอร์ และชาว อาร์ โอ วี ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ สกิน Biron Itadori Yuji วันนี้เราจะมาทำการสุ่มสกินกันนะครับ โดยการเหมากระดาน เดี๋ยวเราจะทำให้มันได้ถูกที่สุด โดยการทำกิจกรรมเพิ่มคูปองนะครับ ใครที่พลาดโอกาสน่าจะหมดวันที่หก เดือนนี้ ก็เสียใจด้วยนะครับ ใครที่พลาดไป เราก็ทำการสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าจะจบกิจกรรมอยู่ที่ สามพัน ซื้อแลก สามพัน คูปอง แล้วก็จบแล้วนะครับ สำหรับการแลกคูปอง สามพัน คูปอง เรามาดูกันว่าได้อยู่ที่ อุ้ย ห้าร้อย คูปองทุกคน ไม่ถึง ไม่ถึงประมาณ สี่ร้อย นิดๆ เพราะตอนแรกผมแลกมา สี่ สี่พันยี่สิบ ประมาณ เดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มสกิน อิตาโดริยูจิกันเลยนะครับทุกคน มาดูกันว่าจะเสียไปทั้งหมดกี่คูปองครับ ทำไมมันขึ้นไม่เต็มหน้าจอ เดี๋ยวผมขอลองก่อนนะครับทุกคน ไม่ได้ทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการประหยัดคูปองนะครับ ว่าทำยังไงให้มันได้คุ้มที่สุด เดี๋ยวเราตีไปเรื่อยๆ ให้ เอช พี ของวิญญาณมันลดนะครับ อันนี้มันคืออะไร อ๋อ ของรางวัลที่จะส่งไปในกล่องของขวัญ ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยว ผมปล่อยมันอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันไปเรื่อยๆเลยครับ สุ่มให้ เอช พี ลดเหลืออยู่ศูนย์ แล้วเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ อ่า แล้วเราก็ได้มาแล้วครับ เหรียญโทเค็น เดี๋ยวเราจะออกไปรับกันด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ เราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มต่อกันเลยครับทุกคน ไป ไปเลย เราตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราจะกดตีจน เอช พี เหลือศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทริคอีกอย่างหนึ่งให้นะครับ เวลาที่เราตีเลือดเหลือน้อยๆแล้วอย่ากดสิบใบเป็นอันขาดนะครับทุกคน เพราะว่ามันจะไม่ครบให้เรา มันจะทำให้เราเสียคูปองไปฟรีๆครับ แล้วเราจะมากดทีละหนึ่งเอา เดี๋ยวเราจะไปกดรับเหรียญโทเค็นกันนะครับ มันจะทำให้เราตีฟรีหนึ่งครั้ง แล้วเราจะเอามาไว้ตีตอนเลือดเหลือน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกดรับเหรียญโทเค็นกันนะครับ เดี๋ยว เอช พี เหลือน้อย เดี๋ยวเรามาสุ่มกันใหม่ และนี่เป็นการช่วยประหยัดคูปองไปอีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วบางคนไม่รู้วิธีการสุ่มไปกด หนึ่งร้อยเก้าสิบ คูปอง หรือว่า สิบ ครั้งในตอนเลือดน้อยๆครับ เสียคูปองไปฟรีๆเลย ผมก็เลยอยากมาแชร์เทคนิคดีๆนะครับ เวลา เอช พี เราเหลือน้อยๆ เดี๋ยวเรามากดทีละหนึ่ง หนึ่งครั้งเอาครับ แล้ว เอช พี เหลือน้อยๆ เรากดทีรอบเดียวเลยนะครับ สิบ ครั้ง แล้วเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อิตาโดริยูจิ เดี๋ยวเราไปกดรับของรางวัลกันเลยครับ ทุกคน ไอ let's go นี่นะครับ แล้วเราก็ได้มาแล้ว รูปโปรไฟล์ อ้าว แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยทุกคน หรือว่าผมลืมรับจากหน้ากล่องของขวัญ เดี๋ยวกลับไปดูกันนะครับ อ้าว ก็กดรับไปแล้วนี่ไง อ๋อ ให้กดซ้ำอีกรอบเหรอ โอ้ แล้วกดติ๊กถูกไว้ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่กล่องของขวัญกันเลยนะครับ นี่ไง แล้วเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปั๊บ ปั๊บ อืม สวยทุกคน ดูดิ ปั๊บ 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 อืม อลังการจริงๆครับรอบนี้ ตาโดริยูจิ สกินของไบรอน เดี๋ยวเรามาทำการแต่งหล่อกันนะทุกคน เปิดเลยครับ เปิดทุกอย่าง ก็ให้มาเปิดให้หมดเลยครับ แล้วเราก็มาที่รูปโปรไฟล์กันนะครับ นี่ใส่กรอบ ใส่รูป แล้วเราก็แต่งหล่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับทุกคน ขอกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ